ไหมทุกคน ทุกคนนั่นไงเครื่องบิน ทุกคน เห็นไหมไฟแวบแวบแวบ ทุกคนเห็นไหม เครื่องบินโอ้โอ้มันเจ๋งมากเครื่องบินโอ้เครื่องบิน เอฟ สิบหก บินผ่านหลังบ้านนะโอ้มันเจ๋งมาก เอาเอาเอา เอาหายไปแล้ว เห็นไหมทุกคนนั่นไงกระพริบอยู่อะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เครื่องบินมันไม่จริง โอ้มันเจ๋งมากทุกคน บินผ่านไปแล้วครับบินฟิวไปแล้วโอ้ยมันเจ๋งมากเห็นครั้งแรกมันบินบิน เอฟ หก บินตอนคืน เอ้ หาย เห็นไฟไหมทุกคน เห็นไหมไฟ เมื่อกี้มัน บิน
เกิดเหตุระทึกนะฮะ เครื่องบินไม่ทราบสัญชาติ ระบุที่มาไม่ได้ บินเหนือน่านฟ้าแม่ฮ่องสอน ปรากฏพบในเรดาร์ท่านผู้ชมนะ โอ้โห ปรากฏว่า ทอสั่งทหารอากาศนะบินขึ้นทันที นะครับ เอฟ สิบหก บินขึ้นทันที ปรากฏบินหาไม่เจอเพราะว่าหนีไปซะก่อนหนีไปไหนก็ไม่ทราบ โอ้โห นี่แหละครับ เออ นะ เครื่องบินของประเทศไหนเนาะทำไมมันช่าง เอ่อ มีความรวดเร็ว มีความคล่องแคล่วจริงๆนะ หรือว่าจะเป็น ยู เอฟ โอ นะ เออ นะครับ มันบินคล่องแคล่วว่องไวมาก บินวุบวับวุบวับแบบหายไปเลยอ่ะ นะ ทอไทยนี่กว่าจะขึ้นบินก็ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สิบห้า นาทีท่านผู้ชม กว่าเขาจะแบบขึ้นบินได้นะ อันนี้ อันนี้แบบเตรียมพร้อมเสมอนะ บอกเฮ้ย ขึ้นบินด่วนอย่างเงี้ย เครื่องนักบินเครื่องบินมากว่าจะสำรวจกว่าจะอะไร กว่าจะ take off กว่าจะอะไรขึ้นบินกว่าจะไปถึง สิบห้า นาที อันนี้แบบด่วนจีนะ เออ นะครับ นี่แหละฮะ ทหารมีไว้ทำไมใช่ไหม พอถึงเวลานี่เขาสั่งขึ้นด่วนก็ต้องบินขึ้นทันทีเลย ว่าจะมารอ โอ้โห ไม่ได้ นะ แม่เกือบได้สอยร่วงแล้ว นะครับ ไม่รู้สัญชาติไหนนะ บินหาไม่เจอนะผู้ชม บินหายังไงก็หาไม่เจอนะ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ นะ หาไม่เจอ ถ้าเจอนะโห ได้สอยร่วงแล้วเนี่ย กล้าดียังไง มาบินลุกล้ำน่านฟ้าไทย เออ นะครับ เขาก็ดีกันแล้วไม่ใช่เหรอกับว้าแดงเนี่ยนะ ก็ทหารก็ไปกิน เอ่อ กินน้ำชงกินน้ำชากันนะ เป็นดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ จะมีฝ่ายไหนมาบินอยู่แม่ฮ่องสอนอีก นะ เออ หรือว่าเป็นฝ่าย เอ่อ ยู เอฟ โอ นะฮะ เออ อย่าให้เจออีกนะ อย่าให้เจออีกนะ เออ นี่แหละครับ สถานการณ์บ้านเมืองเราตึงเครียด ทุกวันนี้มี มีแต่ความนะ ชาวบ้านก็บอก โอ้ย มาแล้ว เอฟ สิบหก มาแล้ว เอฟ สิบหก มาแล้ว อย่างเงี้ย ใช่ไหม เด็กน้อยก็ยังตื่นเต้นเลย โอ้ย เอฟ สิบหก ถือว่า เอฟ สิบหก ของประเทศไทย ที่ไหนได้ เออ นะครับ ของ ของประเทศไหนก็ไม่รู้ นะ เออ เด็กน้อยตะโกนลั่นเลย เอฟ สิบหก มาแล้ว เอฟ สิบหก มาแล้ว นี่เห็นไหม เออ นะครับ แหม โอ้โห นะ ถ้าเกิดว่ามันมาทิ้งบอม ทิ้งบึ้ม ทิ้งบั้มขึ้นมาแล้ว เออ ทำไงเนี่ย ใช่ไหม จะเอาเรือประมงไปขึ้นไปบินตรวจลาดตระเวนเนี่ยจะทันไหมเนี่ย เออ นะครับ ถ้าไปชูสามนิ้วไล่เขาก็จะไปไหมเนี่ย นะ เออ นี่น่ากลัวมากท่านผู้ชม เหตุการณ์แบบนี้นะ เขาจะมาลุกล้ำตอนไหนก็ไม่รู้เลยนะเออ อ่ะ แต่จริงๆ แอดมินว่าเขารู้แหละ แต่เขาคงยัง ยังไม่ได้บอกแหละว่าฝ่ายไหน ถ้าบอกไปเดี๋ยวเรื่องใหญ่ นะครับ ก็เป็นไม่รู้ไว้ซะก่อนแล้วกัน ทำเป็นหลับหูหลับตา อันไหนที่มันยังไม่ควรรู้ก็ไม่ควรรู้ นะ เออ แอดมินว่างั้นนะ แอดมินว่าเขารู้แหละ แต่เขายังไม่ ไม่บอกนะครับ ฝ่ายไหน แหม ทำไมยังไม่รู้ เครื่องบินสักอย่าง ถ้ายกเว้นจะเป็น ยู เอฟ โอ อะนะ ยกเว้นว่าเป็น ยู เอฟ โอ นี่เขาถึง <laughs> เขาถึงจะไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม เออ นะครับ ต้องรู้แหละนะ ทหารเขารู้แหละ แต่เขา นะ เออ ไม่บอกดีกว่า ถ้าบอกเดี๋ยวมัน เดี๋ยวตื่นเต้นกันหมด นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ